วันนี้เราก็พาเบิ่งงัวนะครับ เป็นงัวลูกคอกครับ คอกบ่คอกเบิ่งเอาโลดครับ มันอยู่ในคอกตลอด นี่ก็กำลังกินหญ้านะครับ กินรำ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ โอ้ย ก็มาเลี้ยงงัวคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้ย้ายคอกเลี้ยง คอกนี้ก็มีอยู่สี่ตัวนะครับ พาไปเบิ่งใกล้ๆครับ มาแล้ว แม่มานครับ ใกล้สิออกแล้วครับ กำหนดคลอดอีกสามสี่มื้อ เจ้าของฟาร์มเพิ่น มาเบิ่งตัวน้อยขาว เพิ่งซื้อเขามาเนี่ย ราคาก็พอฟังครับ ตัวหนึ่งกินอย่างเดียว
กินว่า
เร็วมาเร็ว เข้ากองแล้วเนี่ย
แกะงัวน้อยกับตัว
มาอยู่ มา
เป็นลูกกับผมเลย
มาเอางามๆ มาแล้ว มา เข้ากองด้วยนี่ บรรยากาศยามมื้อแลง เบิ่งงัวในคอก เบิ่งสี่ตัว เอามามามา เอา เอา อย่าอย่าอย่าเอาแล้ว มวยคู่เอกครับ เบิ่งมวยคู่เอก มา เข้ามา อืม หูหู โอ้ย ใบหู มา เข้ามา มาใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆครับ งามบ่พี่น้องว่า งัวงาม มามา เบิ่งไกลๆบัดนี้เบิ่งทรงมันหุ่นมัน เบิ่งบ่ชัดปานใด บ่คือตัวนี้ตัวนี้เห็นหุ่นชัดแจ๋ว ร่างใหญ่ๆ ถือว่าก็ พอดีครับ งัว ปี เริ่มปีกว่านี่ มามา มาใกล้ๆเร็ว อ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว มีสนน้อย โอ้ มา ตัวแม่ใหญ่ครับ อันนี้ลูกมันเด้อันนั้นแม่มัน แม่กำลังสิออกลูกอีกแล้ว มาเบิ่งคู่นี่ จอมซน บีหนึ่งบีสองบัด เอาเอา มาเบิ่งหุ่นมันครับ เอ้ยให้เบิ่งหุ่นแหน่ ให้เบิ่งแต่หน้าเลยหน้าเพิ่นเฮ็ดมันคักแล้วเบิ่งหุ่นนะ หุ่นก็ต้องตัวนี้โอ้ งาม สำหรับผู้ชื่นมักชอบนะสำหรับงัวแดง สำหรับผมผมก็ว่างามนะครับจักพี่น้องสิว่างามคือผมบ่ หุ่นมันได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ